สวัสดีครับผมน้าแดมครับวันนี้แนะนำการพ่นโครมใน ดีแม็ค ครับผม คันนี้ทำไฟหน้า ที เอฟ ด้วยนะครับ ไฟค่อนข้างเหลืองนี่เราขัดทำความสะอาดแล้วทำการพ่นนะครับพ่นด้วยน้ำยาชนิดพิเศษนะครับสำหรับการพ่นโครมโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวเราดูงานครับ น้ำยากำลังเดินนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับที่จะพ่นโครมแบบนี้ ติดต่อได้ที่น้าแดมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะครับ หรือร้านค้าใดที่สนใจเครื่องพ่นนะครับสอบถามรายละเอียดมาได้ได้เลยนะครับ นะครับพอการพ่นดูนะฮะ ดูลักษณะของงานนะฮะที่พ่นแล้ว ครับ ระหว่างที่ไม่พ่นกับพ่นนะเราจะเห็นความต่างเลยนะครับ ความเงาของเลนส์นะครับ การพ่นของเรานี่มีสองแบบนะครับพ่นด้วยไอนะครับด้วยไอน้ำนะครับพ่นด้วยไอน้ำแบบนี้นะครับด้วยการลักษณะแบบนี้กับพ่นเคลียร์เปลี่ยนสีนะครับของผมมีสองแบบพ่นเคลียร์เปลี่ยนสีสามารถทำให้ไฟหน้าเป็นสีฟ้าได้สีเหลืองได้สีชมพูได้เป็นสโมกได้นะครับ อันนั้นจะเป็นการพ่นอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับ เรื่องไฟไว้ใจเราได้เลยครับอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับในการทำไฟ นะครับ ลองสอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้าครับ ขอบคุณครับ